กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวบุดดี channel คือเก่าเนาะมื้อนี้บุดีก็ มากับวงดนตรีร้านน้อยมีชัยเฮาคือเก่าเนาะมาลงอยู่ที่ หลัก20เมืองคำเกินแขวงบริคำไซเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ ตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนพอตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็ พร้อมที่จะเสพแล้วมื้อแลงนี้เนาะทุกคนเนาะนี่เป็นงานบุญแข่งเรือเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่หลัก20อากาศหนาว อากาศตอนนี้อยู่ประมาณ 18 องศาเนาะทุกคน 17-18 องศาตอนนี้นี่เขากำลังสิเริ่ม check sound แหละมีซองวงมาลงนะทุกคนนี่ เดี๋ยวแบบนี้จะพาไปถ่ายบรรยากาศงานนี้วงเฮา คนหลายแฮงนะทุกคนนี่อยู่นี่ก็ เขากำลังแข่งเรือนะทุกคนรอบค่ำ7 4พาย
พร้อมรวย
นี่นะทุกคน พามาเบิ่งเบสวงดนตรีละน้อยมีไส้นะทุกคน ข้างละ24ข้างละ24เวทีแคบหน่อยนะทุกคนเนาะเพราะว่า มันเดินแคบแน่ ดีเจพลอยก็มามือแรงนะทุกคน โคตรหนาวเลยนะทุกคนตอนนี้ บรรยากาศตอนแรกประมาณ5 โมงนะทุกคน โคตรหนาว เดี๋ยวบดีจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งอีกวงหนึ่งเพราะมีสองวงมาลงกันปิดหน้าในกันสองวงทุกคน อันนี้จะเป็นบอลเขาแข่งเรือเนาะทุกคน อันนี้เป็นทางล่างของวงดนตรีละน้อยมีไซเฮาเนาะทุกคนนี่ เวทีกับ ย่อเข่าเนาะทุกคนปกติเวทีเฮามันตกอยู่ประมาณ ทั้งตู้ทั้งเวที24 เมตรเนาะทุกคน เวทีเฮากับ พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ ขาดแต่นักร้องยังบ่ได้มา อันนี้จะเป็นวงที่สองทุกคนปิดหลังใส่กันเลยวงนี้ไปหันหลังใส่กันเลยทุกคน บรรยากาศตอนแรงโคตรงามเลยทุกคนเลยบาบุรีบ่เคยมาเถื่อบริคำไซ หนาวบอกเลย นี่นะทุกคนก็จะเป็นซีโน่มอสมิวสิกนะทุกคนนี่ สองวงหันหลังใส่กันเลย ง่ายอลังการเนี่ยทุกคนเนาะอันนี้เดินน้อยสิได้เนี่ย ตู้มันใหญ่สุดเลย กำลังเช็คซาวด์ตอนแรกนะคน คนมา ง่ายแห้งทุกคนจนสุดทางเลย ตอนทุกคนนี้ที่เขากระหย่างมาเขากำลังจะลงไปอยู่ที่ เซ่บอกเขาแข่งเรือเนาะทุกคนเนาะกำลังจะย่างลงไป เบิ่งสภาพ อบเป็นอบคนหนาว ผู้สาวบริคำไส้มีแต่คนงามๆทุกคนนี่ สบายดีผู้สาว หนาวอยู่บ่
หนาว
ซื้อเจ้ามาซื้อหยัง
เสื้อ
นะทุกคนนี่สาวบริคำไส้นะทุกคนนี่
บ่แม่นวังเวียงได้
อ้าวมาวังเวียง
อยู่อุดมไซ
อยู่อุดมไซทุกคนอยู่อุดมไซ
อันนี้ไทยวังเวียง
อาจจะอยู่วังเวียง
มาเฮ็ดเวียกอยู่ห้วยต้นส้ม
อ๋อมาเห็นเวียกอยู่หลักซาว
มาหาได้เด้อ
นะ
มาหาได้เด้อ
มาเด้อทุกคนมือแรงมือแรงก็จะเข่าวงใดมีสองวงก็จะเข่าวงใดมือแรง
บ่ฮู้เด้อ
คันเจ้าเลือกถึกได้น้ำแข็งฟรี ประมาณ2 โมง
โอ้พอดีอ้าย
เจ้าจะเข่าวงใดแหละ ค่อย
พอดีสิมา
สองวงนี่ค่อยอยู่ในหันวงค่อยสองวงนี่ค่อยอยู่ในหันวงหนึ่งเจ้าจะเข่าวงใดคันเจ้าเข่าถึงวงค่อยเดี๋ยวค่อย
ละอ้ายอยู่วงใดล่ะ
เจ้าดาวไม่ได้เจ้าเขาอยู่วงใด
เมียมานำบ่
บ่เราก็อยากบอกว่า
หรือผัวมานำบ่ซั่นนี่
อยู่วงน้ำเจ้าเด้บ่
โอ้ยดนตรีพี่น้อง
แต่ว่าเราอยู่วงใด
แตกบ่ได้ศพนี่ว่าซั่นนี่
เราว่าสิโมยหยังก็
เขาอยู่
ใส่ครีมหยังก็บ่อยู่ดอก
ลาวน้อยมีไซ
เน
ครับผมแม่นน้ำมัน
แม่นแล้ว
มือแรงเด้อ
มะพร้าวว่าซั่น
อ้าย
มือแรงเด้อดี
มื้อนี้แหละมื้อ
น้ำมาลัก
เจพลอย
แรกสิไปหาเด้อ
เศร้า
ดีเจพลอยมามืด
เอาเมียอ้ายบ่ว่าหยัง
ยินดีต้อนรับขับสู้
ไม่ยังบ่มีไอโสดเจ้าชื่อหยัง
ทีมงานทั้งป่าใหญ่ใจดีว่าซั่นนี่เนาะ
ชื่อตาโสดบ่ อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอบสนองให้
อ๋ออายุ 18ปีนะทุกคนเนาะ
มวลถึงทางด้านหน้าเวที
FC ทางฝั่งไทยเด้อผู้ใดสนใจ
ถือว่าตามที่จริงทั้งทีมงานวงดนตรีซีโน่
สาวยังเกาะ
มิวสิกเนาะตอบสนองให้
บริคำไซบ่ สาวบริคำ
อุดมไซ
เอออุดมไซ
ถึงมือแรกให้มาเสริมสร้าง
อุดมไซเมืองพุน
อันนี้ครับเจ้าชื่อหยัง
บรรยากาศทางด้านความมวลความซื่นเนาะ
ซื้อแก้ว
ชื่อแก้วสาววังเวียง
ตัดสินใจเป็นเจ้าของโต๊ะเจ้าของตั้งน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อ
18 ปี
สาวชื่อแหม่มนะทุกคนเจ้าชื่อหยัง
โต๊ะบริเซาตั้งบริซื้อเนาะ ยินดีบริการทางด้านความมวลความซื่น
ทุกคน อ่ะ
สบายดีเนาะ
มื้อนี้อยู่กับ
พบกับบ่าวพุทธคนรอ
<laughs> หนาวหนาวมื้อนี้นะ
เมื่อนี่อยู่รักสาวอยู่รักสาว
กำลังว่า
เจอได้เจอได้แมลง ว่าจังไดเนาะ
เดี๋ยวได้นะมื้อแรกตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่เวทีนะทุกคนเวทีนักร้องปั่นป่วนนักร้องมื้อนี้นะ มือกองปลอมนี่นะ มือกองแท้อยู่พี่มือกองแท้มือกองลอยโลอยู่พี่มือกองลอยโล
อายเด้
<laughs> อันนี้ครับ FC คนหล่อนะทุกคนเนาะ FCQ วงดนตรีละนอนมีไส้เอา สบายดีสบายดี กินแล้วข่าวนะ ยังไม่กินข้าวอยู่ ได้แต่เพลงเดียวแล้วอ่ะ ลูกแม่คองนักร้องนะทุกคนเนาะ ฝากเพลงหน่อยเด้อ เพลงยังออก
เมียเกรงใจเมีย
เกรงใจเมียนะทุกคนมื้อนี้มันจะออกมา
แสนวิว
100,000 วิวนะทุกคน FC ทั้งรักซาวด้วยมื้อนี้นะ FC ลาน้อยใครมา อันนี้ครับ ไอแอนดี้นะทุกคนเนาะ มือคีย์บอร์ดวงดนตรีลาน้อยมีไส้ครับสุดหล่อ มื้อนี้เมียปล่อยมื้อนี้นะ <laughs> อันนี้บ่าวส้ม บ่าวส้มมือเบสน่า
หนาวว่านี่
หนาวแห้งทุกคน วิวโคตรงามเลยนะทุกคนนี่วงเขา กำลังมาทุกคนนี่ เตรียมพร้อมแล้ว มือแรกนี่เจอได้ เดินแคบหน่อยหนึ่ง แสงสีเสียงพร้อมนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเราจะลองกินเบิ่งว่าเป็นจังไดรสชาติ แต่ว่าตอนนี้หนาวแฮง หนาว รสชาติมันจะออกเป็นแบบหวานมันเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเกิดซ่าอย่าง ชาไข่มุกญี่ปุ่นอย่างสักอย่างเลยคนมาจื้อซื่อมันกินนี่นะ หนาว ก็ แซ่บอยู่นะทุกคน จอกเต้าหาพันผู้ใด จอกหนึ่ง25,000 ไม่คนท่านเนี่ยไม่ทานเบียร์ รถมา หนาวนะทุกคนนี่เขาหลอกมาสุด เซ่นะทุกคน ข้างเบื้องไหนจะเป็นมีห้านแพพร้อมนะทุกคน อันนี้เป็นบ่อนจุด หมอจะปล่อยเรือออกเรือ วิวข้างนี้โคตรงามเลยทุกคนเลย แบบว่ามัน แคมน้ำแล้วก็แนมเห็นภูของทุกคนตอนแรกก็มีแบบตะเวนตกนำนะทุกคนเลย โคตรงามเลยนี่เบิ่งไหม เคยมาเถื่อก็สิได้มาทุกคน นี่ เคยได้ยินแต่ว่า หลักเช้าในงามเลยคนนะแบบภูพาลายอย่างแม่นความเขาว่าเลยทุกคน แต่ว่าบุรียังไม่ได้ไปมองอะไรมีมอง เขาเอิ้นยัง มองพัดลมใหญ่ๆนะทุกคนตัวแบบเขามี ปั่นไฟฟ้านะทุกคนอยู่เบื้องนะไก่แห้งบ่ได้ไป